ทำการบ้านวิชารามแล้วดียังไง
ได้ฆ่ากิเลสค่ะ
ทำการบ้านวิชารามดีจังไดน้อ
หาเหตุแห่งทุกข์ได้แม่นขึ้น
ทำการบ้านวิชารามแล้วดียังไงคะ
ได้เห็นกิเลส
แยกการบ้านวิชารามแล้วดียังไง
ดับทุกข์ใจได้จริง ทำการบ้านแล้วดียังไง
ได้ล่างชอบช้างจ้าทำการบ้านแล้วดียังไงคะ
ได้เจริญสติค่ะทำการบ้านวิชารามดีจังไดน้อ
ได้ทบทวนธรรมค่ะ ทำการบ้านวิชารามแล้วดียังไงคะ
ได้เห็นกิเลสทำการบ้านแล้วดียังไงคะ
ได้เพิ่มศีลค่ะ ทำการบ้านแล้วดีอย่างไรคะ ได้ฆ่ากิเลสค่ะ ทำการบ้านวิชารามแล้วดีอย่างไรคะ
ได้แลกเป็นสภาวธรรมค่ะทำการบ้านวิชารามแล้วดีอย่างไรคะ
ทำให้ภาคเพียรมากขึ้นค่ะ ทำการบ้านวิชารามนั้นดีอย่างไรคะ
พ้นทุกข์เร็วขึ้นค่ะ
ทำการบ้านวิชารามแล้วดีอย่างไรคะ
จับกิเลสได้แม่นเป้ามากขึ้นค่ะ
ทำการบ้านวิชารามแล้วดีอย่างไรคะ
จับทุกข์ได้แม่นมากขึ้น
ทำการบ้านวิชารามนั้นดีอย่างไรคะ
พัฒนาจิตวิญญาณตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ มาทำการบ้านวิชารามกันเถอะค่ะ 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 เพื่อนๆล่ะคะทำการบ้านวิชารามกันหรือยัง การบ้านวิชาราม วิชาอริยสัจสี่เส้นทางสายตรงสู่ความพ้นทุกข์ แล้วทุกท่านล่ะคะทำการบ้านวิชารามกันหรือยัง มาทำการบ้านวิชารามกันเถอะ
เรานักเรียนวิชารามจะภาคเพียรตามฝึกฝน จะเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์